คำพูดที่น่าประทับใจ เปิดสปีชสุดปังของแอนโทเนีย โพซิ้วในรอบตอบคำถาม ห้า คนสุดท้ายที่ส่งให้เธอเข้ารอบ สาม คนสุดท้าย Miss Universe สองพันยี่สิบสาม เป็นครั้งแรก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ลุ้นกันสุดๆไปเลยกับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ที่ตอนนี้ประกาศถึงรอบ สาม คนสุดท้าย การประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ที่มีไทย ออสเตรเลีย และนิคารากัวเข้ารอบและการันตีถึงอย่างน้อยกับมงกุฎ Miss Universe แน่นอนแล้ว ทั้งนี้ในรอบตอบคำถาม ห้า คนสุดท้าย แอนโทเนีย โพซิ้ว ได้มีสปีชสุดปังเกี่ยวกับเรื่องการบูลลี่ทางออนไลน์ จนทำให้เธอสามารถผ่านเข้ารอบ สาม คนสุดท้ายได้สำเร็จ ดังนี้ หากคุณมีโอกาสได้มีโอกาสพูดกับนักเรียน เกี่ยวกับเรื่องการบูลลี่ทางออนไลน์ คุณจะพูดว่าอะไร แอนโทเนีย โพซิ้ว ฉันจะบอกว่าอย่าฟังในสิ่งที่คนอื่น พูดเพราะสุดท้ายแล้วทุกคนต่างก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองแต่มันขึ้นอยู่กับเราว่า เราจะตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไร จงใช้เสียงของเราในการยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง และให้ตัวคุณคือความเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากเห็นบนโลกใบนี้ โดยการที่คุณจะต้องเป็นตัวอย่างให้คนอื่น ให้ได้อย่าฟังคนที่เกลียดคุณ เพราะความเกลียดนั้นไม่ได้สร้างให้เราเป็นเราแต่สิ่งที่สร้างเรานั้น คือวิธีการที่เราลุกขึ้นยืนอีกครั้ง และวิธีการที่เราเดินหน้าต่อจากสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าคุณมีเวลาหนึ่งปีที่จะสามารถเลือกที่จะเป็นผู้หญิงคนอื่น ได้คุณจะเลือกใคร แอนโทเนีย โพซิ้ว คำตอบฉันจะเลือกเป็นมาลาลา ยูซาไฟ เจ้าของรางวัลโนเบลสันติภาพที่อายุน้อยที่สุดในโลก เพราะฉันรับรู้ได้ถึงการต่อสู้กับความลำบากของมาลาลากว่าที่มาลาลาจะมายืนในจุดนี้ได้มาลาลาได้ต่อสู้ในเรื่องศึกษาของผู้หญิง และต่อสู้เพื่อผู้หญิงทุกคนให้สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง และเป็นการเปลี่ยนแปลง และเป็นผู้นำ ด้วยการเป็นตัวอย่างให้เห็นถ้าฉันเลือกใครได้สักคนฉันจะเลือกมาลาลา